ฝนตกไหม
ก็มีหลังคาข้างนอกบ่เปียกแถวนี้เนาะ
บัวครับป้าบ่เปียกครับ
น้ำบ่เข้าเฮือนบ่ต้องระแวง
แจ๋ว
อยู่ตรงระแวงเนาะ
ก็ต้องระแวง
ต้องซองห้อยน้ำไหล เพื่อนซองมันไหลมาแล้วมันไหลมาแล้วมันไหลมาแล้ว
บ่เปียกนะ
บ่
ตอนนี้ก็บ่เปียกแล้วครับ
ซองเบิ่ง
มันคือบ่เปียก
เวลาฝนตก
โอ้โห
เฮ้ยยะ
นี่ครับ
โอ้โห
เป็นอะไรทรงใหม่บ่
แปลงโฉมแล้ว
โอ้เปลี่ยนหลังคาใหม่ฝนตกพอดีนะฮะ
เออหลังคาใหม่เนาะ
หลังคาใหม่ก็ใหม่จริงๆครับเพิ่งทำใหม่
โอ้ยเนาะ
หลังคาใหม่
หลังคาใหม่
เออ
ถ่ายทำไม
เฮ็ดทางลิ้นไว้บ่
ต้องเขินบ่ครับ
บ่ปานใดค่ะ
เปลี่ยนหลังคาใหม่นะ FC ทุกท่าน
บ่หึงบ่
มันก็เรียกว่ามันสาดมาอยู่แต่ว่าบ่มี
สั้นสองท่านไปเบิ่งอยู่เลยพี่ใช่กับบ่ไปเบิ่ง
บ่ได้ไปแล้วบ่ได้ลุงมาอยู่ผมเลยบ่ได้เข้าครับ
บ่มีลมค่ะลุง
แต่มันไม่มีลมหรอกครับไม่มีผลหรอกลุง
ตกข้าวหนึงหน่อยๆ
เพราะว่าเราลุงทำกันสาดด้านยื่นออกไปด้วย แล้วตรงด้านข้างมันก็มีรางน้ำอยู่
บ่มีลม
นี่ไงลุงพันธุ์ผู้ใดอยากเห็นลุงพันธุ์นี่เด้
Good morning
เออ
โอ้
โอ้บ่กุดในบ่ครับ
แต่ไปเมื่อวานนะฮะ
อยู่ดอกมันลง
ให้ตาเป็น
ไม่มีหรอกป้าครับ มันหลังคามันปิดมิดชิดอยู่
เออ
ไอตัวมาส่วนน้อยครับ ตัวนั้นผมเลยไม่ได้ดูว่ามันมาจากจุดไหน
แต่ถ้าตกนานๆมันก็มี
ครับ
ก็ต้องทำให้มันลงตรงช่องเพราะต้นมะขามมันเอ็นไง
โอ้นี่ไง
มันจะมีมุมไอ้ตรงเนี้ยที่มันไหลลงไปจากข้างนอกเนี่ยครับ
ถูกนี่
จากการสาดตรงเนี้ย
นี่
ตกมาปุ๊บแล้วมันก็ต้องเข้าเพราะว่าพื้นบ้านมันจะต่ำกว่า
นี่มันลอยลงมาจาก
เออก็ส่วนน้อย
อืม
ส่วนน้อยหรอกมันไม่ได้เข้าไปถึงภายในนี่ก็ดีแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวสกัดทะลุรางเนี่ย
ไม่ให้มันขังเนาะ
เป็นรูเออมันเป็นรูต่ำตรงนี้มันเลย
เพราะว่าหน้าฝนนี่ยุงจะมาทำรังตรงนี้
อืม
ทำรังมันไหม
โอ้ย
เดี๋ยวค่อย
ยุงจะมาเพราะเชื้อ
เดี๋ยวค่อยปูกระเบื้องอะไรทำให้มันลาดตรงนี้
ครับ
ก็ต้องเก็บรายละเอียดอยู่ตรงนี้นี่มันไหลจากตรงนี้
อืม
แล้วย้อนกันไปนู่น
เปลี่ยนหลังคาไหม
หลังคาใหม่
จะทำหลังคาใหม่ครับ
โอ้ทำหลังคาใหม่ครับทำหลังคาใหม่
หลังคาใหม่
หลังคาใหม่ครับ
บ้านก็หลังคาใหม่ คนก็หลังคาใหม่
ครับ
ปวดขาบ่
นึกตอนแรกนึกว่า
ปวดขาปะครับ
ไม่ไหว
ยังชั่วแล้ว
ก็ยังชั่ว
ตามลำดับ
มื้อเช้าแล้วจะหูเรื่อง
ฮะ
ขา
ครับ
ใครแน่แล้ว
มื้อนอนเบิ่งก่อน <laughs> บวชระบมพรุ่งนี้เช้าแน่นอน ตอนนี้ยังไม่ออก
โอ้ยขา
FC บ่เห็นบ่ครับ
ขาแบบเป็นไฟเลยวันนี้
ปิดเด้อตั้ง timer ไว้นะ
อืม
โอ้ไฟบนบ่ครับเออ
ครับผมครับผม
ตั้ง timer ไว้นะตั้งเวลาไว้
อย่างโน้ทำมือบาน
timer คือการตั้งเวลา
time คือเวลาเมื่อคือตั้ง
บอก
จักคืออันไปเดาเอา
ประมาณนั้นล่ะ
ตัวตั้งเวลาพอดีบ่ มันลงตู่
โตตั้ง
จะไปตัดร้านไหน
อันนั้นผู้ใดใส่อะ
พอฟื้นครับ พอฟื้นเอาไปใส่ครับ พอดีแสงมันสว่างน้อย
เราไปใส่ไลฟ์สดตลาดน้อยซื้อ
ครับ
เออเอาไปใส่ได้ยุติเอาไปใส่ได้นี่
ครับ มันจะได้สว่างมากหน่อย
อยากให้มันสว่าง
แต่ว่าเพิ่นจะมีโครงการติดไฟให้อยู่เลยเพิ่น
ถูกใคร
แต่ว่ายังไม่ได้ติดเห็นพี่อนุวัฒน์พูดอยู่ ว่าจะซื้อหลอดไฟมาติดให้อยู่เพิ่น
โครงการถนนสวยก็อีกนานเนาะ
ก็บินเตะ
ใช่
เห็นอยู่ทางเต่างอยไงที่จะเข้าไปสกลนั่นมา
ไฟนวลจันทร์บ่ไฟแสงจันทร์บ่ถนนสวย
ที่เป็นเสาไอ้แผงโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์แผง
สวยเนาะ
ใช่
สว่างดี
ไม่ได้ใช้ไฟนั่นเนี่ย
สว่างดี
มันก็ดีกว่าไม่ติดอ่ะ
ใช่
มันก็ขึ้นอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละแบบของช่างพงอะแต่มันทำแผงเดียวไงตรงๆแผงใหญ่อยู่แผงขนาด50 เซนคูณ60 70อย่างนี้ก็โอเคเนาะ
ใช่ครับผม
มันก็เก็บไฟได้ทั้งคืนอยู่แล้วโต๊ะเคิงมาครับนี่
ตกบ่เฮิงปานใด
ประมาณ30
30 นาที
คนนั้นแข้งเปียกอยู่
โอ้ยเปียกเบิดแล้วเจ้าไปยืนน่ะ
ถ้าว่าคนนั้นแข้งเปียกแสดงว่าต้นไม้ก็โอเคอะมันได้น้ำ
แม่น
โอ้ถ้ามันมาก็ต้องงดต้นไม้แล้วเนาะ
หมดไร4-5 มือหมดแล้วสบาย
แม่นแล้วสบายเลย
แห้งปานนั้นบ่ครับ
โอ้ย
แห้งอยู่
เอาว่าคนนั้นแข้งเปียกน่ะเป็นอาทิตย์พุละมันซึมลงดินน่ะต้นไม้ได้ดูดน้ำแล้วนะ
ครับผม ก็ขอบคุณฝนครับ
พระพิรุณครับ
ครับผม
คุณพระพิรุณนะ
ครับ
ตัวอย่าง
ที่นำความ
ใครลืม power bank ไหม
ลืม
มีใครลืม power bank ไหมตอน
ตอนที่ไลฟ์สด
ที่คุยกัน
ตอน meeting เหรอ
ครับ
อยู่มุมทางเก้าอี้ใช่ไหม
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ต้องคอย